ปีใหม่ไทยฉ่ำใจไปกับเอริกากิจกรรมสุดพิเศษพร้อมเหตุการณ์สุดฉ่ำยังมีของในร้านค้าที่มีของรางวัลมากมาย แล้วก็จะมาแนะนำแนวทางการจัดทีมสู้บอสเก็บแต้มหยดน้ำลึกลับ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yggdra Chronicle ตอนนี้ทางเกม Yggdra Chronicle เขาอัปเดตกิจกรรมใหม่มา ปีใหม่ไทยฉ่ำใจไปกับเอริกาเอริการ่างสงกรานต์เขาจะมาในตู้ limited จำกัดเวลาราชินีแห่งผืนน้ำเป็นตัวตั้งต้นสามดาว เราสามารถมาเปิดสุ่มหาเขาได้ เรียกได้ว่ามีเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ไทยเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง skill ท่าไม้ตาย และชุดสุดน่ารักสไตล์ไทย อีกทั้งยังมีเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยนะครับ
มากไปเลย
แบบนี้
<laughs> ใครจะโดนสาดน้ำเป็นคนถัดไป
เวลาเรากดจิ้มที่ตัวละคร
อย่างที่คิดเลยจริงๆ
นี่ ก็จะมีเสียงพากย์ภาษาไทยให้นะครับ
เรานี้ก็ชอบเล่นสงกรานต์เหมือนกันสินะ เฮ้ยอยากไปเล่นสงกรานต์อีกจังเลย
เสียงพากย์น่ารักน่ารักด้วยนะ และเขายังมีตู้อัญเชิญคู่หูแบบ limited ไฮดรางูสามหัวที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดไปสามารถเปิดสุ่มกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมปีใหม่ไทย เขาก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราเล่นเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อรับของรางวัลจากตรง quest ตรงนี้ หลังจากที่เราเคลียร์แผนที่ปีใหม่ฉ่ำใจไปกับเอริกะก็จะได้รับหยดน้ำลึกลับ เมื่อผ่านไปจนถึง เจ็ด อันนี้ก็จะได้รับตั๋วเปิดสุ่มอัญเชิญวาคิรีและเหตุการณ์ที่เราผ่านไปแล้ว สามารถมาดูย้อนหลังเหตุการณ์จากตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆจะได้อินกับบทบาทตามเนื้อเรื่องต่างๆได้ และเขาก็จะให้เราปลดล็อกต่อสู้สไปลิซาร์ดบอสกิ้งก่า มีอยู่ทั้งหมด ห้า ด่านด้วยกัน และก็จะมีระดับยาก บอสก็จะเป็นไฮด้าสำหรับบอสสงกรานต์ด่านปกติ การที่เราผ่านด่านครั้งแรกจะได้รับอีเทอร์คิตตัน และถ้าเก็บ สาม ดาวได้จะได้รับหินวิญญาณ ก็จะเป็นคู่หูกิ้งก่าบอสตัวใหม่แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีผลสะท้อน เราสามารถเอาไปเล่นทีมสะท้อนได้ด้วย แต่ของรางวัลโดยพื้นฐานที่เราสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆ นั่นก็คือหยดน้ำลึกลับ หยดน้ำลึกลับ ยิ่งด่านหลังๆจำนวนที่ได้ก็จะได้เยอะขึ้น และถ้าเราลงวาคิรีตรงตามเงื่อนไข เขาจะช่วยเสริมเปอร์เซ็นต์โบนัส จะเพิ่มจำนวนของรางวัลที่ได้นะครับ โดยตัวละครที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ก็จะมียูนะ มีมารุรุ มีโซเนีย และมีเอลิกะ แต่ไม่ใช่เอลิกะร่างธรรมดานะครับ จะเป็นร่างสงกรานต์ ซึ่งแค่เขาตัวเดียวเนี่ยจะบวกให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้ามีดาโกนิก้าจะบวกเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โซเนียจะบวกให้ สิบเปอร์เซ็นต์ มารุรุจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ยูนะจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใส่ครบทั้ง ห้า ตัวละครเวลาเราไปตะลุยด่าน โบนัสที่เราจะได้รับก็จะบวกให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่ผมไม่มีดาโกนิก้านะครับ ผมมีเอริกะและตัวละครพื้นฐานของรางวัลที่ได้ในด่าน สาม ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ต่อ หนึ่ง รอบ เวลาเราทำการกวาดล้าง หรือไปต่อสู้อีกรอบหนึ่งนะครับ แบบนี้ ซึ่งหยดน้ำลึกลับเหมือนเป็นแต้มที่เอาไว้ซื้อของในร้านค้า จะเรียกว่าค่าเงินก็ได้นะครับ ของที่มีซื้อในร้านค้าก็จะเป็นชิ้นส่วนเอริกะร่างสงกรานต์แบบตรงนี้ เราสามารถซื้อได้ถึง ยี่สิบ ชิปเศษ มีชิ้นส่วนดาโกนิก้า อันนี้ก็สามารถซื้อได้ถึง ยี่สิบ เศษ มีชิ้นส่วนโซเนีย ซื้อได้ถึง ห้าสิบ ชิปเศษ มีหินวิญญาณ บอสกิ้งกา ซื้อได้ หนึ่งร้อย เศษด้วยกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสงกรานต์รูปปั้นช้าง ซื้อได้ หนึ่ง ครั้ง มีตั๋วอัญเชิญวาคิรีซื้อได้ถึง ห้า ตั๋ว และก็ของที่เพิ่มความสนิทความสนม มีไอเทมที่ใช้ในการยกระดับเลื่อนขั้นเพิ่มเลเวลของคู่หู แล้วก็มี slime เอาไว้อัปเกรดเลเวลของคู่หู มี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ มี เอเลส ด้วย บอกเลยว่าครบครันมาก ถ้าเราเน้นฟาร์มอยู่แล้วนะครับ เราจะสามารถซื้อของได้หมดทุกอย่าง และเวลานั้นก็ไปอัปเกรดตัวละครที่เราต้องการได้ แต่ที่เราไม่ควรพลาดเลยก็คือรูปปั้นช้าง ชิ้นส่วนเอริกะ ชิ้นส่วนดาโกนิก้า อย่างที่เห็นอันนี้ก็จะเป็นบอสสงกรานต์แต่ด่านอาจจะไม่ได้ยากมาก ซึ่งเราสามารถใส่วาคิรีตามที่เขาแนะนำได้เลย ใส่ไปทั้ง ห้า ตัวแบบนี้ เพราะโดยพื้นฐานตัวละครพวกนี้เก่งอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเป็นตัวละครเอริกะร่างสงกรานต์แบบนี้ด้วยแล้ว เขาก็โหดไม่แพ้ตัวละครอื่นๆเลยนะครับสำหรับเอริกะร่างสงกรานต์เขาก็จะเป็นประเภทจู่โจมเสริมพลังความเสียหายคงที่ เป็นตัวละครยืนแถวหลัง และประเภทธรรมชาติ skill ที่หนึ่งท่วงท่าคารวะ skill นี้ก็จะเป็น skill โจมตีแบบเดียว และขั้นหนึ่งเขาจะเปิด buff ให้กับตนเองเป็นการเพิ่มพลังโจมตีหนึ่ง turn ส่วนถ้าเป็นขั้นสอง การเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มมากขึ้น ยิ่งถ้าเป็นขั้นสามนะครับจากการเปิด buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเองหนึ่ง turn ก็จะเป็นสอง turn และยังให้ผลดูดเลือดเท่ากับความเสียหายที่ทำได้หนึ่ง turn ด้วยกัน ซึ่ง skill นี้ก็จะแรงมากๆด้วยนะครับส่วน skill ที่สอง วาลีชำระล้าง skill นี้จะเป็น skill เปิด buff สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นต่อเป้าหมาย อัตลักษณ์แพ้ทาง เขาจะเพิ่มความเสียหายที่มอบให้ สามสิบเอ็ดจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ สอง turn และยังทำการยกเลิก debuff สองอย่างออกจากเป้าหมายได้ด้วย skill ที่สาม Ether Blast คำอธิษฐานอันแรงกล้า skill นี้จะใช้กับศัตรูแนวนอนทั้งหมด เราสามารถเลือกช่องได้นะครับว่าจะใช้ช่องไหน ซึ่งก็จะสร้างความเสียหายกายภาพเนี่ยเป็นหมื่นเลย และยังมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติม ลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูลดลงเป็นเวลาสอง turn และน้ำแข็งกัดสร้างสถานะน้ำแข็งกัดที่จะสร้างความเสียหายเท่ากับ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวละครที่ใช้ skill สอง turn ใส่สถานะน้ำแข็งกัดได้ด้วยนะครับ และยิ่ง skill ติดตัวของเขานะ เมื่อใช้ท่าไม่ตาย การโจมตีติด critical ก็จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราไปจัดทีมต่อสู้เราสามารถจัดทีมแบบนี้ได้ แต่ถ้ามีดาโกนิก้าใส่ไปได้เลยนะครับ เพราะดาโกนิก้าจะอยู่ที่ช่องที่สอง เอามาใส่แทนยูเรีย ส่วนตัวละครที่เหลือไม่ว่าจะเป็นยูนะโซเนียเราก็เป็นตัวละครยืนแถวหลัง มารุรุแทงยืนได้อยู่แล้ว ถ้าไม่คิดอะไรมากก็สามารถ auto ไปได้ หรือว่าเราจะกด skill เองก็ได้เหมือนกัน อย่างถ้าเอริกะเนี่ย skill สองเขาก็จะเปิด buff ใช่ไหม แต่แนะนำนะครับให้เก็บไว้ใช้งานตอน skill ขั้นสองจะดีกว่า ตอนแรกถ้าเราเล่นยูเรียเราก็ใช้งานเปิด ultimate ไปก่อนนะครับ แบบนี้ทำให้ศัตรูลดเกราะแล้วก็ติดเลือดไหล ส่วนที่เหลือเราจะโจมตีหมู่ก็ได้นะ หรือว่าโจมตีธรรมดาไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะพวกนี้ไม่ต้องมีอะไรมาก พอ turn ถัดมานะครับ turn ที่สองเราก็ให้เอริกะใช้งาน skill ที่สอง
รวบรวมพลังแห่งผืนน้ำ
เพื่อยกเลิก debuff และก็เพิ่มความเสียหายที่ชนะทาง โซเนียก็จะโจมตีได้แรงมากยิ่งขึ้นแบบนี้นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็เปิด ultimate ไป ปิ้ว โอ้โห บอกเลยว่า สี่หมื่น กว่าแรงมาก แล้วก็ยิงด้วย skill ธรรมดาอีกสักทีหนึ่ง ผมก็จะโจมตีด้วยธรรมดานะครับ เอริกะสักหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยว turn รอบหน้าค่อยให้ใช้งาน skill ถ้าไม่ตาย Ether Blast ของเอริกะ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ มา My turn turn ของฉัน skill ของเอริกะเห็นไหมครับ เราสามารถเลือกช่องที่จะโจมตีได้ แต่จะได้แค่แถวในแถวนั้นนะครับ
ไว้เป็นหน้าที่ฉันเอง
อืม ใส่น้ำแข็งเกาะ ใส่คู่หูไปด้วย ทำให้ติดพิษไปอีก เรียกได้ว่าโคตรเดือด ยูเรียเดี๋ยวผมจะใส่ลดเลือดอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เปิดท่าไม่ตายไป ชวิง แบบนี้เลยครับโหดๆแล้วก็ใส่อัมพาตไป รอจู่โจมใน turn หน้า เพราะว่าน้องมารุรุสามารถยืนได้อยู่แล้ว โอเค มารอบนี้เอริกะใช้งาน skill ที่สองไปก่อน แล้วเราก็จะโจมตีธรรมดานะครับ แบบนี้ โซเนียยิงเข้าไปครับ หายไปละ แล้วก็เดี๋ยวเก็บตัวบนด้วย ยังเหลือช่องในการโจมตีอีกทีหนึ่ง เปิดท่าไม่ตายเข้าไป monster จะมีตายเกิดนะครับ พวกตัวนี้ อีกอย่างเลยก็คือเขาก็จะมีเลือดเด้ง ถ้าเราโจมตีจบไม่ลงเนี่ย ผมบอกเลยนะ ค่อนข้างปวดหัว วุ่นวายมากในการสู้นะครับ ฉะนั้นเราอาจจะต้องเช็คดูดีๆก่อนนะครับว่าตัวพวกนี้เรามี damage เพียงพอหรือเปล่า เราสามารถสู้ได้ในชั้นไหน เพราะพวกตัวละครแท้งเนี่ย เอาจริงๆไม่ต้องแทงก็ได้ เอาแค่มาเป็นตัวละครเก็บแต้ม หัวจริงๆจะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บตัวบนไปก่อน เดี๋ยวลองดูว่าเอริกาจะสามารถจบได้หรือเปล่านะครับ อ่า จบได้อยู่ จบได้ยิงไปอีก ไม่หล่นด้วย เดี๋ยวเจอ <laughs> เดี๋ยวเจอ skill ล้วงหลังนะครับ ไป เปิด buff หน่อย แล้วก็ตัวนี้ครับ ยูเรียเพิ่ม damage ไปอีก แค่นี้ก็มี buff เยอะเลยนะ ทั้งเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มอัตรา critical สร้างความเสียหายตามสัดส่วน เพิ่มพลังโจมตีไปอีก แล้วก็เพิ่มความเสียหายต่อศัตรูที่อัตลักษณ์แพ้ทางเพิ่มขึ้นได้ เปิดท่าไม้ตายของยูเรียไปก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้งาน skill นี้เลยครับกัน
ไว้เป็นหน้าที่ฉันเอง
ไม่เก็บด้วย จัดโหด จัดหวด แล้วก็จัดหนัก แล้วก็เปิด ultimate เลยไหมก็คงต้องเปิด ultimate นะครับ เออ เพื่อจะโจมตีแนวหลัง แล้วก็โจมตี เอ๊ะเหมือนจะไม่แรงมาก ฟื้นฟู ตายเกิด แล้วก็ปิดไปซะ ตัวนี้ก็ต้องฮิวหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมาเรารู้จะหล่นซะ <laughs> จากนั้นยิงธรรมดา แล้วก็เปิดท่าไม่ตายนะครับ จากตรงนี้ ยังไม่หล่นเหรอ ยังไม่หล่น เออ ตีด้วย skill นี้ แล้วก็ตีธรรมดาครับ เป็นการจบ เน้นฆ่าตัวหลังเข้าไว้ ตัวอื่นค่อยว่ากัน แค่นี้เราก็สามารถเคลียร์สามดาวได้ แต่ถ้ามีดาโกนิก้าก็จะง่ายมากขึ้นกว่านี้ ส่วนในการต่อสู้บอสยาก เดี๋ยวผมจะใช้เป็นทีมแบบนี้เอาละกันนะครับ ลองไปดูก่อนว่าจะเป็นยังไง ถ้าหาตัวโจมตีเดี่ยวด้วยก็จะดีนะครับ จะเล่นได้ง่ายขึ้น งั้นเดี๋ยวเราจะโจมตีเดี่ยวด้วย skill ไปก่อน แบบนี้ เปิดโล่ตั้งโล่ โจมตีเข้าไป ดูนะใส่ skill นะครับ อ่า เหลืออีกรอบนึง โจมตีหมู่ด้วยโซเนียแล้วกัน ใช้ skill แบบให้เต็มที่ แล้วเราก็จะได้เปิด buff
รวบรวมพลังแห่งผืนน้ำ
แล้วก็เปิด buff ของอาร์พลิส อีกสักรอบนึง เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ แล้วก็ใส่ความเสียหายที่ทำได้จากการโจมตีเดี่ยว นี่บอกเลยว่าบอสก็จะโดนแบบหนักหน่วง รับความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็โจมตีด้วยโซเนียนะครับ ดูหลอดการโจมตี บึ้ง หยอดไป เออสองหมื่นสามแล้วก็เปิด ulti ไปด้วย แค่นี้ก็โดนไปครึ่งหลอดแล้วนะ ขนาดเจอ skill หมู่ด้วยนะครับ <laughs> มียากตัวนี้ก็ตีได้ แล้วก็ตีเดี่ยวด้วยเอริกา เปิดท่าไม่ตายไปอีก
ดาบแห่งผืนน้ำ
อืม โดนไปแค่นี้ก็จะหล่นแล้ว เอ้ยผมลืมตีเดี่ยวด้วยอาร์พิส งั้นบอสก็จะโดนแรงขึ้นมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาโซเนีย ลองยิงไปก่อนนะครับ อาจจะหล่น โอเค เรียบร้อยครับ เนี่ยแหละ การต่อสู้ด่านแรกก็จะง่ายหน่อย จริงๆตัวแทงไม่ต้องนะ แค่เอามายืนให้ครบทีม พอแค่เอริกะก็โหดแล้ว สามารถจัดทีมแบบนี้ไปต่อสู้ชั้นอื่นๆได้เลยนะครับ ยังไงสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่า มาแนะนำกิจกรรมใหม่และก็การตีบอส และตัวละครใหม่อย่างเอริกะสงกรานต์ไม่ควรพลาดเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดเกม Yggdra Chronicle มาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย